ข่าวหล้ามาแลงนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เป็นข่าวดีนะครับ สำหรับ FC หมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ผลการออดิชั่นรายการหมอลำไอดอลนะครับ ประกาศผลออกมาแล้วนะครับ โค้ชทีมสุดท้ายนะครับ บอสโจนะครับ บอสโจ ยมนินทร์นะครับ ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผลประกาศออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่รอคอยมาแบบว่าจดจ่อนะครับ จดจ่อที่จะรอผลประกาศนะครับ ก็คือสรุปแล้วก็คือน้องหมิวณัฐพรนะครับ น้องเมย์ เมวิภานะครับ ผ่านการออดิชั่นเข้ารายการหมอลำไอดอลทั้งคู่นะครับ สรุปจบหมดก็คือเพชรลำเพลินส่งเข้าประกวดห้าคนนะครับ น้องฮายปนัดดา น้องเล็กธนกิจ น้องเบบี้กนกวรรณนะครับ น้องหมิวณัฐพร และคนสุดท้ายน้องเมย์ เมวิภา เพชรลำเพลินนะครับ ได้รับการคัดเลือกเข้าไปรอบต่อไปทั้งห้าคนนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับ เป็นข่าวดีสำหรับมื้อนี้นะครับ ร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆนะครับ รวมไปถึงร่วมแสดงความยินดีกับวงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ที่ศิลปินไปทำการออดิชั่นเข้ารายการนะครับ ทีนี้ก็สิได้ไปซอยกันโปรโมท ไปประชาสัมพันธ์ให้กับวงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ดีใจนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดี เป็นข่าวที่น่ายินดีสำหรับมื้อนี้นะครับ ข่าวหล้ามาแลง ลงจากที่ประชุมมาเมื่อตอนเวลาประมาณ 4 โมงนะครับ ประชุมเบิดมื้อมื้อนี้นะครับ ประชุมเบิดมื้อ ก็ถือว่าได้รับข่าวดีนะครับ ก็ดีใจนำน้องๆนะครับ รวมไปถึงดีใจนำทางทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ก็ซึ่งเฮาก็ลุ้นเอาใจซอยเชียร์น้องๆนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ต่อไปน้องๆก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วล่ะบัดทีนี้นะครับ เป็นกำไรแล้วในการที่จะเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ คงจะมีการปรับปรุงแก้ไขนะครับ หรือว่าจะมีการแก้จุดบอดจุดบกพร่องนะครับ ข้อผิดพลาดในรอบที่ผ่านมานะครับ ถือว่าน้องๆทำผลงานได้ดีแล้วก็สุดยอดนะครับ น่าชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆทั้งห้าคนนะครับ ตั้งแต่คนแรกน้องฮายนะครับ น้องเล็กธนกิจนะครับ น้องเบบี้กนกวรรณ น้องหมิวณัฐพร แล้วก็น้องเมย์ เมวิภานะครับ ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีมากนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ หลังจากลุ้นมาเนาะ โอ้ เพิ่นก็ ต้องชื่นชมเพิ่นในเรื่องการเฮ็ดให้แบบว่าคนสนจิตสนใจนะครับ คอนเทนต์ของเพิ่น หรือว่าวิธีการของเพิ่นนะครับ วิธีการของเพิ่นนี่ต้องยอมรับนะครับ เฮ็ดให้คนสนใจ โอ้ ตั้งตารอ เข้าไปเบิ่งว่าแต่คลิปใด กดการแจ้งเตือนเพจเพิ่นไว้นะครับ ว่าตั้งแต่เด้ง ว่าตั้งแต่มีการแจ้งเตือนมานะครับ ทั้งเพจเฮียหน่อย ทั้งเพจของหมอลำไอดอลเองนะครับ ฟ้าวเข้าไปเบิ่งนะครับ คิดว่ามันประกาศผลนะครับ ลุ้นแล้วก็เอาใจซอยนะครับ ถือว่าเพิ่น <laughs> สุดยอดของการเฮ็ดคอนเทนต์นะครับ เฮ็ดให้คนสนใจ ดึงความสนใจ ปกติมา คันแม่นเฮ็ดหยังตามเวลามันก็คือว่าหั่นแหละนะครับ เฮ็ดหยังตามเวลามันก็สิแบบว่าเป็นสิ่งที่คุ้นเคย <laughs> แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมันแบบว่าหักมุมเนาะ เพิ่นก็ดึงดูดความสนใจเฮ็ดให้เฮาเข้าไปสนใจไปติดตามนะ พอเข้าไปเบิ่งก็ไปเบิ่งคลิปอื่นเพิ่นที่เพิ่นลงนะครับ คิดว่ามัน เอ๊ะ ลงเรื่องหยังวะ ว่ามันลงประกาศผลนะครับ ข้ามมาจักมื้อแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ 6 ตั้งแต่วันที่ 6 นะครับ เพิ่นออดิชั่นเนาะ วันที่ 6 ของทีมบอสโจ มื้อนี้วันที่ 9 <laughs> มื้อนี้วันที่ 9 6 7 8 9 3-4 มื้อกว่าจะประกาศ ซึ่งคนก็จดจ่อครับ ไปเบิ่งคลิป ไปนำหาตามช่องยูทูบ ไปเบิ่งบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้ช่องยูทูบได้วิจารณ์ได้วิเคราะห์นะครับ ว่าผู้ใดสมควรเป็นจั่งใด ตามเบิ่งสตอรี่แต่ละคนนะครับ หลายๆ คนก็แบบว่าแจ้งเกิดตั้งแต่ออดิชั่นก็มีนะครับ ยอดวิวเป็นหลักหมื่นหลักแสน หลายๆ ช่องลง มีกระแสแค่ตอนออดิชั่นก็มีนะครับ ซึ่งชื่นชมเพิ่นนะครับ ในการที่จะแบบว่านำเสนอโปรโมทศิลปินนะครับ เฮ็ดให้คนเข้าไปเบิ่ง ไปสนใจศิลปินคนที่เข้าไปออดิชั่นหลายนะครับ บ่ว่าจะสตอรี่ของแต่ละคนเลยล่ะนะครับ สตอรี่ของแต่ละคน บางทีศิลปินบางคนที่มีแบบว่าเรื่องราวเนาะ มีเรื่องราวเข้ามาเฮ็ดให้เป็นข่าวเป็นคราว เฮ็ดให้คนสนจิตสนใจหลายคนนะครับ หลายคน บางคนก็มีตอนยามน้องๆ ไลฟ์สด ศิลปินผู้ไปออดิชั่นไลฟ์สดกับผู้เข้าชม 2,000 3,000 นะครับ ยอดวิวในคลิปที่เว้าเกี่ยวกับตัวศิลปินของน้องคนที่มีกระแสเนาะ ผมก็เห็นหลายคนอยู่ครับ โอ้ เขาเจ้าก็บางคนบางช่องเพิ่นก็จับเอากระแสเอาไปเว้า เพราะว่า เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าอยากต้องการยอดวิวยอดผู้เบิ่งเนาะ เพิ่นก็มองออก เพิ่นก็เว้าหาศิลปินผู้นั้นนะครับ เป็นธรรมดาล่ะครับของช่องยูทูบนะครับ ผมก็มองออกอยู่ แต่ว่าบางทีบางอย่างเฮาก็บ่เว้าไปจั่งซี้นะครับ จั่งน้องๆ ศิลปินบางคนนี่ โอ้ แค่เว้าหาลงคลิปนะครับ เอาหน้าปกมาลงสิก็ โอ้ คนเบิ่งหลักหมื่น <laughs> เพราะว่า แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปอันนั้นเนาะ เฮาไปแค่เบิ่งนะครับ เบิ่งแล้วก็ชื่นชมความสำเร็จของเพิ่น ส่วนการเชียร์เฮาก็เชียร์เฉพาะศิลปินที่เฮาฮักแพง หรือว่าชื่นชมอยู่ในส่วนของเฮานะครับ ผมก็จะเป็นจั่งซั้นนะครับ แต่ว่าถามว่าเบิ่งออกบ่ว่ากระแสช่วงนี้มาหาผู้ใด ก็เบิ่งออกอยู่ครับ เบิ่งออกอยู่ ก็เห็นอยู่นะครับ <laughs> ก็ดีใจครับ ดีใจ เป็นข่าวดีสำหรับมื้อนี้นะครับ ข่าวดีสำหรับศิลปินที่ลุ้นกันเนาะ น้องหมิวกับน้องเมย์นะครับ ก็ผ่านเข้ารอบแล้ว แล้วก็ถือว่านอกจากยินดีกับน้องสองคนแล้ว ก็ย้อนกลับไปยินดีกับอีกสามคนที่ผ่านเข้ารอบก่อนนะครับ แต่ว่ารอบสุดท้ายนี่อาจจะลุ้นหนักแน่ เพราะว่าด้วยองค์ประกอบหลายอย่าง ด้วยคนออดิชั่นหลาย ก็ว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะกระแสทางด้านโซเชียลค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ เป็นที่จับตามองทางด้านโซเชียลพอสมควร ซึ่งเพิ่นก็ตีกระแสได้อีหลีนะครับ ต้องยอมรับเพิ่นอยู่ สมกับสมราซาสมลืออยู่ เห็นก็ได้ โอ้ เพิ่นเฮ็ดได้อีหลีนะครับ บ่ว่าจะไปเข้าคลิปหรือว่าไปเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับศิลปินคนใดก็กระแสก็เปรี้ยงป้างทันทีเลยนะครับ ยอมรับเพิ่นนะครับ <laughs> ว่าปล่อยคลิปออกใดออกมาเกี่ยวกับศิลปิน หรือว่าเกี่ยวกับน้องๆ ผู้ใดกันตีประเด็นออกมานี่ มันว่ามียอดผู้ติดตามผู้เบิ่งผู้ชมนะครับ กระแสด้านโซเชียลเนี่ยว่าเปรี้ยงป้างเลยนะครับ หลายๆ ช่องเอาไปลงนะครับ ยอมรับ ยอมรับครับ เอานี่ มื้อนี้ก็ถือว่าสมควรสมควรนะครับ มายินดีกับน้องเมวิภา น้องหมิวณัฐพรนะครับ ที่ผ่านเข้ารอบออดิชั่นในทีมบอสโจนะครับ แล้วก็เฮาก็ไปลุ้นทั้งห้าคนนะครับ ในรอบต่อไป ร่วมไม้ร่วมมือกันคือเก่านะครับ ในการไปเชียร์ให้กำลังใจน้องๆ นะครับ ถือว่าห้าคนนะครับ น้องฮาย ปนัดดา เล็กธนกิจนะครับ เบบี้ กนกวรรณนะครับ หมิวณัฐพร แล้วก็น้องเมย์ เมวิภา ถือว่าประสบความสำเร็จสุดยอดครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ